สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้ Office Mix นะครับ Office Mix เป็นหนึ่งในเครื่องมือของตัว Microsoft PowerPoint นะครับที่ ช่วยในการบันทึกหน้าจอนะครับ เวลาที่เรานำเสนอภาพนิ่งอยู่นะครับ หลายท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะ ในตัว PowerPoint เองเนี่ยก็สามารถที่จะบันทึก ตัวการนำเสนอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพหน้าจอแล้วก็เสียงได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมมีเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งนะครับ ที่จะลองนำเสนอว่าถ้าใช้ตัวนี้แล้วมันจะดีขึ้น หรือดีกว่าที่มีอยู่ในปัจจุบันยังไงบ้างนะครับ ในตัว Office Mix นะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยเพิ่มขีดความสามารถของ Microsoft PowerPoint นะครับ แล้วก็ปรับ PowerPoint จากงานนำเสนอธรรมดาธรรมดาเนี่ยเป็นสื่อการเรียนรู้ที่มี Interactive นะครับ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่ว่าตัว Office Mix เนี่ยมันจะใช้ได้กับ Office 2013 ขึ้นไป นะครับ จนถึงก่อน 365 หมายความว่า Office 365 เนี่ยมันได้ฝังตัว Office Mix ลงไปในตัว PowerPoint เรียบร้อยแล้ว นะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนที่ว่าตัว Office Mix เนี่ยมันใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ หลักๆก็คือมันใช้สำหรับทำการบันทึก วิดีโอครับ และก็เสียงของผู้บรรยาย นะครับ และก็สามารถที่จะขีดหรือวาดข้อความบนสไลด์เหมือนที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับ ทำได้ทันทีเลย เหมือนเราใช้สไลด์ปกติครับ แล้วก็สามารถติดตามระยะเวลาที่ผู้ใช้งาน ใช้ตัวสไลด์ที่เราอยู่ได้นะครับ บันทึกภาพหน้าจอภาพเคลื่อนไหวได้ แล้วก็ตั้งคำถามแบบพิมพ์ตอบอิสระไลท์ตัวเลือกจับผิดพวกนี้นะครับ เป็นเครื่องมือในการทำแบบทดสอบผ่านตัว PowerPoint ได้เหมือนกันนะครับ แล้วสามารถที่จะประเมินผู้เรียนนะครับ ได้ทันทีที่มีการเข้าใช้งานแล้วก็ตอบคำถามด้วย ครับทีนี้เราจะไปหาตัว Office Mix นี่มาได้จากที่ไหนนะครับ จริงๆแล้วตัว Office Mix เนี่ยเปิดให้ดาวน์โหลดมานานพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยฟังก์ชันที่มันอาจจะมีซอฟต์แวร์ตัวอื่นที่ทำงานได้ง่ายแล้วก็คล่องกว่านะครับ ก็เลยไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรนะครับ แต่ว่าในช่วงที่มีภาวะนะครับ ปัจจุบันที่ต้องใช้สไลด์ในการเรียนการสอน แล้วก็อาจารย์จะต้องปรับตัวมากขึ้นเนี่ยนะครับ การทำสื่อการสอน นะครับ ก็ จะต้องหาวิธีง่ายที่สุดที่สามารถที่จะเข้าใจได้นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ทันที มานำเสนอให้อาจารย์ได้ พิจารณากันนะครับ ตัว Office Mix เนี่ยสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ ลิงก์ตามเว็บไซต์ที่ผมได้แนบมาไว้ตรงนี้ได้เลยทันทีนะครับ ซึ่งถ้าเราไป search จาก Google เนี่ยแล้วก็เข้าไปที่ Office Mix เนี่ยนะครับ มันจะบอกว่า Office Mix เนี่ยถูกนะครับฝังไว้ใน Office 365 เรียบร้อยแล้ว สามารถใช้งานได้จากตรงนั้นได้ทันทีนะครับ แต่ว่านะครับในตัว Office ตั้งแต่ 2013 ขึ้นมาเนี่ยก่อนที่จะเป็น 365 เนี่ยยังไม่มีตัว Office Mix ตัวนี้ฝังอยู่ เพราะฉะนั้นจะต้องดาวน์โหลดมาติดตั้งซะก่อนถึงจะสามารถใช้งานได้ครับนะครับ และก็ถ้าเราเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมเอาไว้ให้เนี่ยนะครับ ก็จะเจอปุ่มฟรีดาวน์โหลดอยู่นี้นะครับสำหรับ Windows นะครับ และก็พอคลิกที่ฟรีดาวน์โหลดปุ๊บก็จะมาที่หน้าจอให้ดาวน์โหลดอีกตัวหนึ่งนะครับ เลื่อนลงมาหาตัวไฟล์ฟรีดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ location นี้เนาะนะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มนี้มันจะได้ไฟล์ Setup ของ Office Mix มาตัวหนึ่งนะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมดาวน์โหลดมาเก็บไว้ที่ Google Drive ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แชร์ให้บุคลากรที่อยู่ในมทรอีสานทุกคนได้เข้าไปดาวน์โหลดมาใช้งานนะครับ สามารถที่จะคลิกตามลิงก์นี้แล้วก็ดาวน์โหลดมาติดตั้งในเครื่องได้ทันทีครับสำหรับขั้นตอนในการติดตั้งและการใช้งาน Office Mix นะครับ ก็เมื่อเราดาวน์โหลดโปรแกรมมาแล้วนะครับ ก็จะได้ตัวไอคอนในการติดตั้งรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ ชื่อว่า Office Mix Setup ตัวนี้ครับพอได้มาแล้วนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ไอคอนนี้ แล้วก็จะเข้าสู่หน้าจอการติดตั้ง Office Mix นะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่มนี้ก่อนนะครับ I agree ก่อนนะครับ เช็คเครื่องหมายถูกตัวนี้ก่อน แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Install ครับ จากนั้นนะครับ เราก็รอให้โปรแกรมมันทำการติดตั้งนะครับ ไปจนเสร็จนะครับ เมื่อมันติดตั้งตัว Office Mix เสร็จแล้วนะครับตรงนี้นะครับ เสร็จตรงนี้ละ มันก็จะได้ไฟล์สไลด์ของ PowerPoint ขึ้นมา 1 อัน เป็นสไลด์ PowerPoint ในการแนะนำตัว Office Mix เบื้องต้นนะครับ แล้วก็จะมี tool บอกว่า success ตรงนี้นะครับมีบล็อกตรงนี้ขึ้นมาแล้วบอกว่ามันมี tool มีเครื่องมือที่ให้เราใช้ตามนี้นะครับ ก่อนตอนที่เราติดตั้งนะครับอย่าลืมปิด PowerPoint ไปก่อนนะครับเมื่อกี้ผมลืมพูดไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็พอมันขึ้นหน้าจอนี้มาคลิกที่ปุ่ม close ข้างล่างนี้ทันทีนะครับ พอ close เสร็จมันจะได้เป็นไฟล์ PowerPoint ที่มีอยู่ 2 หน้าให้เรานะครับ เป็นคำอธิบายครับ ในสไลด์ PowerPoint ที่ตัว Office Mix นะครับติดตั้งมาให้เราด้วยนี้มันจะบอกว่า ถ้าเราจะใช้งานนะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่มนี้นะรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วจะได้หน้าจอดำๆแบบนี้ครับ แสดงว่าเราเข้าสู่ตัวเมนู Mix ของมันเรียบร้อยแล้วนะครับ จะใช้งานในการบันทึกหน้าจอให้คลิกที่ปุ่ม Record ตัวนี้ครับ Record ตัวนี้นะ Start Recording ครับ พอพูดเสร็จก็กดที่ปุ่มข้างๆครับ Stop Recording ครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วถ้าจะย่อขยายตรงนี้ครับ ถ้าจะปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดกล้องนะครับ เปิดกล้อง เพื่อที่ให้มองเห็นผู้สอนได้ตรงนี้นะ เลือกปากกาสีไว้บอร์ดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือสไลด์ที่ 1 สไลด์ที่ 2 ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นแบนเนอร์ของตัว Office Mix นะครับ เมื่อเราเข้าสู่ Office Mix แล้วนะครับ จะเห็นว่า ถ้าเราทดสอบนะครับ ทดสอบในเมนู Mix นะครับ เมนู Mix จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เมนู Mix เห็นไหมเดิมทีไม่มีนะครับ เปิด PowerPoint ที่เราต้องการจะใช้งานในการนำเสนอขึ้นมา แล้วก็คลิกที่เมนู Mix นะครับ ในเมนู Mix ก็จะประกอบไปด้วยตัว Slide Recording ตัวนี้นะครับ ตามที่ตัวอย่าง ของตัว Office Mix เอามาให้เราดูนะครับ คือต้องคลิกที่ตัวปุ่มนี้ซะก่อน มันถึงจะเปิดไปทำงานต่อไปได้นะครับ ปุ่มที่ 2 เป็น Quiz App มันเป็นการดึงตัวแอปที่มันมีอยู่ใน ตัว tool ที่มีอยู่ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็มาติดตั้งเป็น Add-on เข้าไป เช่นตัว Webinar นะครับ ที่เราพิมพ์คำถามเข้าไปในระบบได้ แล้วก็รอให้เด็กนะครับ พิมพ์คำตอบกลับมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างอธิบายเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ การทำ Screen Recording นะครับ ตัวนี้ก็จะมีในตัว Office ใหม่ๆแล้วนะครับทำ Screenshot นะครับ Capture หน้าจอที่กำลังใช้งานอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้ผมจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าอาจจะยังไม่ได้ใช้งานบางตัวนะครับ ตัวที่เราจะใช้งานหลักๆ ก็คือตัว Slide Recording ตัวนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ถ้าเราคลิกปุ่มนี้นะครับ ในเมนู Mix มันจะเข้ามาหน้าจอดำๆตัวนี้นะครับ แสดงว่าเราสามารถใช้ Office Mix ได้แล้ว นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เมนูของ Office Mix จะมีด้วยกันอยู่ 3 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนแรกเนี่ยจะเป็นนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนแรก จะเป็นเมนูที่ทำการควบคุมเกี่ยวกับ ไมโครโฟนแล้วก็วิดีโอนะครับ ส่วนที่2นะครับควบคุมเกี่ยวกับการเลือกใช้ปากกายางลบและก็สีของปากกานะครับ ในการที่จะเขียนอธิบายบรรยายลงในตัวสไลด์ของเรานะครับ ส่วนที่ 3 คือ ตัว Mix Control นะครับ เป็น Slide Control บ้าง แล้วก็ควบคุมการเปิดปิดการบันทึกวิดีโอนะครับเดี๋ยวจะไปดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ยมันตั้งค่าอะไรยังไงกันบ้างครับ ตัวแรกนะครับในส่วนแรกก็คือตัวการติดตั้ง นะครับระบบเสียงแล้วก็ภาพนะครับระบบเสียงแล้วก็ภาพสำหรับใช้งานใน PowerPoint นะครับตัวแรกคือช่องบนสุดนะครับเป็นรูปฟันเฟืองนี่หมายถึงการตั้งค่าคุณสมบัติการแสดงผลว่านะครับจะให้มันแสดงผลเป็นอะไรบ้างนะครับแนะนำตรงนี้นะครับติ๊กตรงนี้ออกไม่งั้นเดี๋ยวเสียงเราบันทึกมันจะไม่มีนะครับถ้าเราเอาตรงนี้ไว้นะครับ จะบอกว่ามันจะลดเสียงรบกวนเราต้องไปอัดเสียงอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ถ้าบอกว่าจะ record ให้เป็นแบบไฟล์ HD เลยนะครับมันอาจจะทำให้ไม่เหมาะกับเว็บไซต์ตรงนี้ไม่ต้องเลือกมันนะครับ ก็คลิกที่โอเคเสร็จแล้วนะครับ ส่วนที่2ตรงนี้มันบอกว่า รูปภาพที่เราจะโชว์ตรงนี้นะครับเมื่อกี้มันเป็นรูปหน้าคนเนาะ อันนี้ผม background บ้านผมเองนะครับตรงนี้จะให้มันแสดงเป็น thumbnail หรือว่าเป็น full screen เหมือนกับปกนะครับปกหรือว่าเต็มหน้าจอนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะโผล่ขึ้นมาได้ก็ต้องเลือกอันนี้ก่อนครับ เลือกกล้องที่จะจับภาพผู้สอนนะครับ ถ้าเรามีกล้องหลายตัวนะครับคลิก list ตรงนี้ลงมาก่อนนะครับจะเห็นว่ามีกล้องกี่ตัวเราก็เลือกใช้ตัวที่เราต้องการได้เลยแต่ถ้ามีแค่ตัวเดียวมันก็เห็นแค่เมนูเดียวอยู่แล้วครับ ส่วนที่4นะครับข้างล่างนี้นะครับเป็นการปรับเรื่องของการเลือกไมโครโฟนนะครับว่าใช้ไมโครโฟนตัวไหนถ้าเราใช้ไมโครโฟนที่มากับเครื่องนะครับก็เลือกตัวนั้นหรือใครใช้ Small Talk หรือว่าซื้อไมโครโฟนแยกต่างหากก็เลือกตัวที่เราใช้งานนะครับ ส่วนที่2ของการปรับแต่งเสียงก็คือตรงนี้ครับถ้าเราคลิกที่รูปไมโครโฟนเนี่ยคลิกครั้งหนึ่งมันจะเป็นกากบาทหมายความว่าปิดนะครับปิดการใช้การอัดเสียง นะครับถ้าคลิกครั้งหนึ่งก็คือเปิดการอัดเสียงถ้าลักษณะเหมือนเมื่อสักครู่นี้คือเปิดปกตินะครับแล้วเวลาเราพูดมันก็จะมีแถบเสียงตัวนี้ขยับขึ้นมาตามเหมือนกับความดังความชัดของเสียงนะครับมันก็จะขยับสเกลขึ้นมานะครับแล้วก็ส่วนที่3ของไมค์ก็คือการเพิ่มวอลลุ่มเสียงนะครับจากน้อยไปหามากครับปกตินะครับ นะครับก็สามารถที่จะปรับแต่งว่าเอาเสียงเบาเสียง หนักเสียงแรงขึ้นมาตามตัวนี้ได้เลยครับนี่คือส่วนที่1นะครับ ส่วนที่2นะครับเป็น inking นะครับคือการเลือกปากกาที่ใช้ในการบรรยายก็จะมีอยู่3ขนาดนะครับมันเป็นเส้นของปากกานะครับเป็นเส้นของปากกาอันนี้คือ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูครับว่า ถ้าเอาปากกาแบบแรกมันเป็น1 point ใช้แบบนี้นะครับ ปากกาแบบที่2มันจะมีขนาด3 point ครับ ใช้ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับว่ามันหนาต่างกัน แล้วก็ปากกาแบบที่ 3 ครับ มันหนา9 point ครับ เห็นไหมครับ เราแล้วแต่เราจะชอบนะครับ บางครั้งเราอาจจะใช้ปากกาเส้นเล็กสำหรับเขียนลงกระดานไว้บอร์ดที่เราแชร์ด้วยกันนะครับ แต่ว่าถ้าใช้เมาส์อาจจะไม่คล่องนะครับ แต่ถ้าใครมี stylus ก็คือกระดานสำหรับเขียนนะครับ แล้วก็มีปากกา digitizer เขียนนะครับ มันก็จะง่ายขึ้นนะครับอ่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นยางลบครับ ยางลบ หมายความว่าถ้าเราเขียนอะไรลงไปปุ๊บอ่ะ เอ๊ะไม่พอใจนี่เราเขียนผิดที่วงกลมผิดที่เราคลิกที่ยางลบครับ มันก็จะลบสิ่งที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้ออกไปก่อน แล้วเริ่มทำใหม่ นะครับ สุดท้ายก็เป็นเรื่องของการเลือกสีที่เราจะมาทำการ วาดลงไปในสไลด์ของเราครับ เราสามารถ <coughs> เลือกสีได้ว่าจะเอาสีอะไรครับ ตามที่เราชอบครับ เลือกได้เลยทันทีครับผม ในส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นเครื่องมือในส่วนที่ 3 ครับ ส่วนที่ 3 เนี่ย มันจะมีองค์ประกอบอยู่หลายส่วนด้วยกัน ผมแยกออกเป็นกลุ่มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในนี้มันจะมีกลุ่มที่ คั่นด้วยเส้นขีด ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ จะมีเส้นขีดตรงนี้คั่นอยู่ นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ละกลุ่มนะครับ มีอยู่หลักๆก็คือตัวแรกนะครับ เป็น Record นะครับ Record ตัวแรกเนี่ยความหมายของมันก็คือ ใช้ในการควบคุมการบันทึกครับ เช่นเราจะอัดวิดีโอแล้วนะ แล้วก็คลิกที่ตัว Record ครับ พอเราพูดจบทุกสไลด์แล้วก็ กดที่ Stop ครับเห็นไหมครับ พอเราบันทึกปุ๊บ ตัวนี้จะกลายเป็น เครื่องหมาย pause 2ขีด แล้วก็ Stop ก็จะเป็นปุ่มสีแดงนะครับ กลุ่มที่ 2 เป็นเรื่องของ Navigation เป็นการควบคุมสไลด์ครับ เอาไว้สำหรับเลื่อนไปยังสไลด์ถัดไป กลับไปยังสไลด์ก่อนหน้านะครับ เหมือนเปิดปิด PowerPoint ธรรมดา เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะคลิกแล้วให้มันเปลี่ยนสไลด์ได้เองนะครับ เพราะตอนนี้เมาส์เรากลายเป็นปากกาไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเห็นไหมครับพอเราคลิกปุ๊บเป็นจุดๆๆนะแสดงว่าเมาส์เป็นปากกาไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ ส่วนที่ 3 ครับเป็นการ เป็นตัว tool ในการจัดการวิดีโอที่บันทึกไว้นะครับ เช่น เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วนะครับ วิดีโอแต่ละ หน้าสไลด์มันจะถูกอัด แยกออกเป็นสไลด์นะครับ สไลด์ที่ 1 เราก็พูดไป พอจบสไลด์ปุ๊บมันจะตัดเป็น 1 คลิปของวิดีโอในสไลด์แรก พอเปิดสไลด์ที่ 2 เราพูดใหม่ มันก็จะตัดมาเป็นการเริ่มต้นอัดใหม่ แต่เวลาใช้งานจริงมันก็จะเอาแต่ละคลิปมาวางต่อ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 กันไป ลักษณะอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเปิดดูแต่ละสไลด์ครับ แต่ต้อง stop ก่อนเนาะ พอเรา stop ปุ๊บเรามาเลื่อนดูทีละสไลด์ครับ พอเลื่อนปุ๊บมันก็จะมีตัวอย่างให้ดู แล้วก็เราคลิกที่ ตัว ตัวนี้ครับ preview นะครับ คลิกที่ preview มันจะทำการ play สไลด์นั้นให้ดูครับ พอจบสไลด์นั้นก็มันจะไม่ไปไหนต่อ ต้องไปกดเครื่องหมายตรงนี้ครับ มันก็จะไป next slide ตรงนี้นะครับ next slide ตรงนี้มันก็จะไปสไลด์ถัดไปแล้วก็ preview ใหม่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่พอใจเรากดตรงนี้ได้ครับ delete ครับ ลบตัวที่เราอัดคลิปไว้ ถ้าในสไลด์ไหนมันไม่ถูกก็ลบแค่สไลด์นั้นก็ได้ หรือจะลบทิ้งทั้งหมดเลย เริ่มอัดสคริปต์ใหม่ทั้งหมดก็ได้นะครับกลุ่มที่ 4 ครับ ตัวที่ 4 ก็คือ Slide Note ครับ Slide Note นี่เหมาะสำหรับใน Office 2013 ขึ้นมาเนี่ย 2013 2016 นะครับ มันจะมีตัว Slide Note เหมือนกับโพยนะครับ ก็ตัวสไลด์ที่ผู้ชมเห็นก็จะมีแค่รูปภาพนะครับ แล้วก็เราสามารถเพิ่มโน้ตเข้าไปในโน้ตก็จะเป็นโพยให้เราอ่านนะครับ ว่าภาพนี้เราจะบรรยายเรื่องอะไร เราสามารถสั่งให้มันโชว์ slide note ตรงนี้ได้นะครับต่อไปครับ กลุ่มที่ 5 กับ 6 นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ 2 ตัวนี้เอาไว้control หน้าจอครับ เป็นการขยายให้มันเต็มหน้าจอนะครับ เป็นการย่อขยายปกตินะครับ แล้วก็ปิดนะครับ หน้าจอปิดนี่คือออกจากการทำตัว Slide Recording นะครับ กลับไปหน้าจอของ PowerPoint ปกตินะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือตัวกลุ่มเมนูกลุ่มที่ 3 นะครับ ถัดไปนะครับ เมื่อเรารู้จักเครื่องไม้เครื่องมือแล้วนะครับ เราลองทดสอบบันทึกวิดีโอดูก่อนนะครับ โดยกดปุ่มนี้นะครับ พอเรากดที่ปุ่ม Record ปุ๊บ ตัวนี้กลายเป็นปุ่ม Pause ผมทำแล้วมันลบมันทับนะครับ มันจะกลายเป็นปุ่ม Pause เห็นไหมครับ2ขีดนะครับ เสร็จแล้วตัว Stop มันเป็นสีแดงขึ้นมาเห็นไหมครับนี่คือการเริ่มบันทึกสไลด์ละ เราก็พูดในตามแต่ละสไลด์ไป พูดจบสไลด์หนึ่งปุ๊บ แล้วก็อาจจะพักหายใจนิดนึงครับ แต่ว่าไม่ต้องออกจากตัว Record ก็ได้นะครับ พักแล้วแล้วก็กด next หรือจะ stop ไปก่อนก็ได้ครับ แล้วเราค่อยมาอัดเฉพาะในสไลด์ที่เราค้างไว้อยู่ก็ได้ อย่าลืมครับว่ามันอัดเป็นคลิป 1 คลิปต่อ 1 สไลด์ แล้วมาวางต่อกันเฉยๆครับ เห็นไหมครับแล้วก็พูดไปเรื่อยๆครับ แล้วก็กด next ไปนะครับ เหนื่อยก็หยุด stop ไปก่อนนะครับ พอหายเหนื่อยปุ๊บก็มาไปที่สไลด์ปัจจุบันที่เราค้างอยู่ แล้วก็กด record ใหม่ แล้วก็พูดไปใหม่เรื่อยๆนะครับ ข้างๆนี่เป็นการเลือกใช้ปากกาไหมครับ ตรงนี้นะครับ <coughs> เป็นการเลือกใช้ปากกาเอามาเขียนนะครับ ข้างล่างนี่เป็นกลุ่มสีครับ อยากได้สีอะไรก็จิ้มตรงนั้นครับ ตรงนี้คือยางลบครับทำผิดกดยางลบครับ มันก็จะหายไปหันนะครับ นี่คือการทดสอบ เมื่อเราพูดจนจบแล้วเรากด stop ครับ กดทุกอย่างแล้วนะครับ พูดจบทุกอย่างแล้วกด stop ได้ทันทีนะครับ มันก็จะหยุดการบันทึกวิดีโอตรงนี้ไว้ให้ครับผม โอเคนะครับ ทีนี้พอเราบันทึกครบแล้วเราลอง preview ดูแต่ละอันแล้วนะครับว่ามันมีวิดีโอที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็เราชอบแล้วล่ะ พอใจแล้วจะเอาไปให้เด็กดูแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะพูดแค่ เอา PowerPoint มาเปิด แล้วก็มีอาจารย์มานั่งพูดข้างหน้านะครับ เป็นอีกหนึ่งซอฟต์แวร์ที่ช่วยโดยที่ไม่ต้องติดตั้งอะไรไม่ต้องมาดาวน์โหลดโปรแกรมอื่น เรียนรู้การใช้งานให้มันวุ่นวายนะครับ ใช้ ตัวปลั๊กอินของ Microsoft PowerPoint ก็ได้นะครับอ่ะทีนี้เราจะส่งออกตัวนี้ให้เป็นไฟล์วิดีโอไว้ให้เด็กดูทำยังไงบ้างนะครับ มันก็จะมีเมนูนะครับที่ชื่อว่า Export to Video นะครับ คลิกที่ Export to Video ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ เลือกเมนูนี้เสร็จแล้วก็เลือกความละเอียดของจอนะครับ ตอนนี้มันเป็น Full HD นะครับ เราปรับเป็น 720 ก็ได้นะครับ หรือว่าแล้วแต่ความละเอียดถ้ายิ่งต่ำไฟล์ก็จะมีขนาดเล็กนะครับ ไม่ต้องใช้ความละเอียดมากก็ได้สำหรับ บางอย่างถ้าบอกว่า PowerPoint เราต้องมีความละเอียดสูงค่อยเป็น Full HD นะครับเสร็จแล้ว กดที่ next ครับ พอกด next ไปปุ๊บก็รอครับจนกว่ามันครบ 3 step step ที่1นะครับตั้งค่าแค่นี้ครับ step ที่2อ๋อตรงนี้เลข 5 ตรงนี้หมายความว่า นี่คือ 5 วินาทีนะครับ ในการ เปลี่ยนสไลด์นะครับใช้ 5 วินาทีนะครับ แล้วก็ มันจะเมื่อเรากด next ไปปั๊บมันจะไป step ที่2นะครับ ก็อยู่ระหว่างการที่จะทำการ export เป็นวิดีโอ เราก็รอจนกว่ามันเสร็จครับ พอ step ที่ 3 มันจะบอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กด close นะครับ แล้วเราค่อยไปดูว่าเราบันทึกไว้ที่ไหนนะครับ มันมีตัวให้เราเลือกว่าจะบันทึกไว้ที่ไหนอยู่นะครับ ครับสำหรับการ Export ไฟล์ออกมาเป็นวิดีโออีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ให้เราไปคลิกที่ เมนูไฟล์นะครับ พอคลิกที่เมนูไฟล์ก็จะได้นะครับ หน้าจอของการบันทึก ข้อมูลนะครับ ให้เราเลือกไปที่ Export นะครับ เลือกไปที่ Export ตัวนี้นะครับ แล้วจะเห็นเมนูที่ชื่อว่า Create Video นะครับ ช่องนี้ครับ คลิกที่ Create Video ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของการ Create Video นี้ เราก็จะทำการเลือกตัวนี้ครับ เลือกช่องแรกนะครับ เพื่อ เป็นการกำหนดคุณสมบัตินะครับของไฟล์ที่เราจะเอานำขึ้นไป เป็น นำตัวไฟล์วิดีโอเราไปไว้นะครับ แนะนำให้เลือกเป็น 1280 คูณ 720 นะครับ ไฟล์ขนาดนี้ก็ กำลังดีนะครับ และก็ตรงนี้สังเกตว่ามันจะมีเลข 5 เหมือนกันนะครับ ก็คือตัว เรื่องของการ ทำงานในแต่ละ สไลด์นะครับ เสร็จแล้วเราคลิกที่ปุ่ม Create Video ได้ทันทีนะครับ แล้วก็ รอทำตามขั้นตอนที่มันแนะนำนะครับ ว่าจะไปบันทึกลงตรงไหน อย่างไรบ้างเมื่อเสร็จแล้วมันก็จะ บันทึกไฟล์ไว้ในตำแหน่งที่เรากำหนดไว้นะครับ แค่นี้เราก็จะได้ไฟล์ วิดีโอที่มันเป็น MPEG-4 ในการบรรยายเนื้อหาแต่ละรายวิชาแล้วครับ ครับ ในการนำเสนอเกี่ยวกับ ตัว Office Mix นะครับ ผมขอนำเสนอเบื้องต้นเท่านี้ก่อน เพื่อที่ให้อาจารย์เอาไปปรับใช้ว่าอาจารย์สอนแบบมีbackground เป็น PowerPoint นะครับ แล้วก็มีรูปอาจารย์ข้างหน้าตัวหนึ่งนะครับ เป็น Tool อีกตัวหนึ่งที่อาจจะไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรให้มันมากนะครับ ใช้แค่ Start Stop เป็น บันทึกถูกนะครับ ใช้ปากกาได้ใช้ยางลบได้แค่นี้ครับ เบื้องต้นก่อนนะครับ สามารถแนะนำและติชม ผลงานนะครับได้ที่ Facebook ของออนไลน์ FIT EDU นะครับ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ด้วยกัน หรือจะ แนะนำมาที่อีเมลผมได้ทันทีนะครับ ตามที่ปรากฏในลิงก์นี้ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อน คลิปหน้าผมจะพูดถึงเครื่องมือเสริมตัวอื่นๆ ที่เอามาใช้ในการสร้างกิจกรรมในรายวิชาของ PowerPoint ไม่ให้มันเงียบเกินไป และก็ให้มันเป็น Interactive จริงๆ นะครับ แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ